ทุกคนคะวันนี้พี่นกพาทุกคนมาปั่นน้ำสมุนไพรต้านโควิดทานกันค่ะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มภูมิตัวเองต้านโควิดหรือคนที่เหมือนว่ามีอาการแปลกๆไม่ต้องรอนะคะทุกคนสามารถปั่นแล้วก็กินได้เลยมีสิ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปส่วนประกอบอะไรบ้างมาดูกันค่ะทุกคนคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมหอมแดงหั่นกระเทียมแล้วก็กระชายนะล้างให้สะอาดนะคะสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือขิงมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งเดี๋ยวเรามาดูเลยนะปั่นแล้วเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ คือทุกอย่างเนี่ย ใช้แค่อย่างละขีดพอแล้วก็ใส่น้ำ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะแล้วเราต้องแยกกากแยกน้ำนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีแบบอุปกรณ์ผ้าขาวบางเราใช้กระชอนที่บ้านเรามี กรองน้ำเลยค่ะ มันเพื่อเป็นการต้านภูมิก็สำหรับคนที่รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเริ่มมีอาการก็ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเสริมภูมิให้กับเราอะ เราก็จะได้แค่นี้นะทุกคนนะต้องแจกจ่ายคนในบ้านด้วยทุกคน รสชาตินี้เราจะไม่กินคนเดียว แล้วเพื่อให้เราได้กินได้ง่ายขึ้นนะใส่มะนาวไป ใส่ไปทั้งลูกเลยดีกว่าจะได้กินง่ายๆ ประมาณสองแก้วใช่ไหมคะแล้วก็บีบไปอย่างละครึ่ง นี่ค่ะน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งเพื่อ เพื่อช่วยให้มันมีแบบรสหวานนิดนึงทุกคนนะคะเราจะได้กินได้ง่ายหน่อยนึง ควรนะจริงๆแล้วเหมือนน้ำกล้วยอะทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงหวานเป็นลมขมเป็นยาลองชิมเลยค่ะเราอาจจะต้องกั้นใจนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> นะอ่ะหนึ่งสองสาม จริงๆนะมันก็ไม่ได้แย่เพราะว่าเราช่วยเรื่องเขาเรียกว่ามะนาวน้ำผึ้งถามว่ากินยากไหมมันก็กินไม่ยากเพียงแค่มันปลาแรมนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มภูมิกับตัวเองต้านโควิดเพราะว่าตอนนี้ในเมื่อยังไม่มีใครช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเราเองเพื่อเสริมภูมิของเราให้แข็งแรงหรือว่าใครเริ่มที่จะรู้สึกร่างกายเราเริ่มมีความผิดปกติว่าเราต้องออกไปข้างนอกทุกวันรู้สึกว่าเราร้อนๆหนาวๆหรือว่าเราเริ่มจะเป็นไข้หรือเราเริ่มจะเจ็บคอกินก่อนไม่เป็นไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรในครัวที่เราใช้ทุกวันอยู่แล้วโอ้โหแต่ตอนนี้แบบร้อนท้องมากๆเลยทุกคนจริงๆลองไปทำกินดูนะคะหากชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดใจกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ